สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะฮะ แล้ววันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ การหาผู้โชคดีของคนที่ได้เซต Shadow Demon นั่นเองนะฮะ ก็อันนี้คือโพสต์ที่ผมโพสต์ไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด ของเดือนนี้นะครับ นี่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เอ้ยวันที่ ยี่สิบ แล้วนะ ก็ผมโพสต์ไว้นะครับว่า อ่ะสำหรับคนที่อยากจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเซตของ Shadow Demon นะครับ ก็ให้โพสต์ชื่อ ของของ Shadow Demon ก็คือโพสต์คำว่า Shadow Demon นั่นแหละ ไว้ในโพสต์เนี้ยนะฮะ ก่อนวันที่ สิบสี่ นะครับ เวลาเที่ยงคืนนะฮะ แล้วก็มีคนเข้ามาโพสต์กันนะครับ ซึ่ง อ่ะ คนนี้โพสต์วันที่ สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณชัยพลเนี่ยจะถือว่า ถูกตัดสิทธิ์ออกไปแล้วกันนะฮะ ตามกฎนะครับ ผมเคยบอกแล้วว่า ผมจะค่อนข้างเข้มงวดเรื่องกฎหน่อยนะ ทีนี้ อ่า ไอตอนที่ผมโพสต์เนี่ย คือปกติเนี่ย ผมจะโพสต์ ลงไปพร้อมกับคลิปนี้ถูกไหมฮะ แล้วก็จะมีข้อความว่า เออ ใครที่ต้องการจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ อ่า เซตของฮีโร่ตัวเนี้ย ก็ให้โพสต์ไว้ในโพสต์นั้นๆนะฮะ ทีนี้ไอ้วันนั้นเนี่ย ตอนที่ผมโพสต์ อ่า ไอ ตัวนี้ลงมาเนี่ย ผมลืม ผมลืมโพสต์ลงไปด้วยว่าใครที่ต้องการจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเนี่ย ให้โพสต์คำว่า Shadow Demon ถูกไหม แล้วผมก็ตอนแรกผมกะว่าจะ edit อันนี้นะครับ ผมมาคิดอีกทีว่าผมโพสต์ใหม่ขึ้นมาเลยดีกว่า มันจะได้ไม่งงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนมาโพสต์ในโพสต์นี้อีกนะ ซึ่งผมถือว่าผมตัดของโพสต์นี้ไปแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่งงนะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ที่อาจจะทำให้บางคน มึนๆว่าแบบเอ้ยตกลงก็ต้องโพสต์อันไหน แต่ว่าผมว่าผมก็โพสต์ ออกมาแล้วนะ อีกรอบหนึ่งให้มันชัดเจนไปเลยนะฮะ ซึ่งอ่ะเราก็ต้องมา ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะฮะ ที่ให้เซตมาแจกกันนะครับผมเซตนี้คือไม่ใช่ของผมเองนะ คือทางสปอนเซอร์เนี่ยให้มาให้มาแจกเลยนะฮะ หรือว่าจะให้ผมใส่เองก็ได้ ผมก็เลยเลือกที่จะแจกให้กับคนดูดีกว่านะครับ ก็ เนี่ยครับเป็นเพจ เป็นเป็นเว็บนะครับ แล้วก็มีเพจด้วยนะครับ เว็บ โฟร์ พี Gamer กับ โฟร์ พี Dota ทู นะครับ อย่างที่เห็น ผมก็จะโพสต์ลิงก์ของสองเว็บเพจ ไม่ใช่เว็บเพจ ลิงก์ของสองเพจ Facebook อันนี้ไว้ในทุกวิดีโอที่ผมโพสต์นะครับ เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ผมใช่ไหมอ่ะ ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมอธิบายก่อนว่าสปอนเซอร์ของเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือ อย่างที่อธิบายไว้ในนี้เลยครับ ก็คือเพจ โฟร์ พี Gamer เนี่ยจะขายเกมที่มี ขายใน Steam นะครับผม ส่วนเพจ โฟร์ พี Dota ทู เนี่ยจะมีขายไอเทมใน DotA สอง นะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถซื้อเกมใน Steam ผ่าน Steam ได้เลย แล้วก็ซื้อไอเทมของ DotA สอง ผ่านตัวเกมได้เลย ทีนี้เลยมีข้อสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมต้องมาใช้บริการของ เว็บของสปอนเซอร์ของผมล่ะนะครับ คือการที่คุณจะซื้อเกมผ่าน Steam หรือผ่านเกม DotA สอง เนี่ยนะครับ คุณต้องมีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่เป็นวีซ่าอะไรก็ตามนะฮะ เพื่อที่จะทำการเติมเงินเข้าไปก่อนที่จะซื้อนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีบัตรเนี่ยก็จะไม่สะดวกถูกไหมฮะ ไม่สามารถซื้อเองได้นะครับ ซึ่งบริการของเว็บสปอนเซอร์ของผมเนี่ยแหละครับ ก็จะเหมือนว่าซื้อเกมหรือว่าซื้อไอเทมที่เราต้องการมาให้นะครับ คือเราไปคุยกับเขาก่อนว่า เอ้ย เราอยากได้ไอเทมชิ้นนี้ หรือเราอยากได้เกมเกมนี้ เขาสามารถหาให้เราได้หรือเปล่า ถ้าเขาบอกว่าเขาสามารถหาให้เราได้นะครับ ก็คือเขาก็จะซื้อมาให้ แล้วเราจ่ายตังค์เขาด้วยได้โดยการนะครับ โอนผ่านทางบัญชีธนาคารทั่วไป หรือว่าจ่ายเป็นบัตรทรูก็ได้นะฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดปัญหาตามมาว่าเราจะเชื่อใจเขาได้หรือเปล่านะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ของเขาได้เลยนะฮะ ว่าเขาจะโพสต์อยู่ตลอดนะครับ เวลามีลูกค้ามาซื้อของกับเขา เขาก็จะโพสต์ว่านี่นะครับ ส่งมอบแล้ว ส่งมอบแล้ว แล้วก็จะมีลูกค้าเนี่ยมาโพสต์ ใน wall ของเพจเขาเนี่ยว่า เอ้ย มาให้เครดิตนะ ว่า ร้านเขาเนี่ยมีเครดิตดีนะครับ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ไม่โกงนะ ยังอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือคุณติดต่อไปเขาก็จะติดต่อกลับมาทันทีนะครับ โดยช่วงเวลาปกตินะ เวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ ถ้าแบบตีสามตีสี่นี่เขาอาจจะนอนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยเขาตอบกลับมาเร็วมากนะฮะ ก็คือไม่ใช่แค่เรื่องเครดิตดีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของบริการเนี่ยก็ดีด้วยนะครับ แล้วก็ บางครั้งราคาถูกกว่า ซื้อจาก Steam หรือว่าซื้อจาก DotA สอง เองนะครับ ผมเคยซื้อเกมจากเขา คือมีอยู่เกมหนึ่งผมอยากจะเล่นใช่ไหม แล้วผมก็จะซื้อใน DotA สอง เอ้ยใน Steam แล้วผมเข้าไปดูในเพจของเขานะครับ ปรากฏว่าเขาขายถูกกว่านะครับ ก็มีนะครับอ่ะของบางชิ้นอาจจะราคาแพงกว่าจริงๆ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยของจะราคาเท่ากันหรือถูกกว่านะครับ แทบจะไม่เห็นของที่แพงกว่านะฮะ อันนี้คือที่ผมไปดูนะครับ ก็ อ่ะนั่นคือในส่วนของสปอนเซอร์ของเรานะฮะ ทีนี้ เรามาดูกันดีกว่าก็คือ คนที่มาโพสต์ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ แปดสิบ คนถูกไหมฮะ แต่ว่าตัดคุณชัยพลมีประเสริฐไปก็จะเหลือ เจ็ดสิบเก้า คนนะครับ ผมก็เอามาเรียงไว้ในนี้แล้วนะครับ มันมี เจ็ดสิบเก้า คนพอดี นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยใช้เว็บเดิมเนี่ยแหละครับ ก็คือ random number generator ใช่ไหมอ่ะ นี่นะฮะ อันแรกสุด เราก็จะให้เว็บเนี่ยทำการสุ่มตัวเลขนะครับ ระหว่างเลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดสิบเก้ามานะฮะ มันไม่ใช่หน้านี้นะครับ อ๋อ หน้านี้แหละ อ่า นะครับผม เราใส่ minimum หนึ่ง maximum เจ็ดสิบเก้า ก็คือมันก็จะทำการสุ่มตัวเลขตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดสิบเก้ามาตัวหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขที่ออกมาก็คือ ตัวเลขของผู้โชคดีนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกดกันเลยดีกว่า ไม่มีเสียงกลองและเสียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่เราทำคนเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมีเอฟเฟกต์คนเดียวหรือเปล่า อ่ะแตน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  แกะ ได้เลขอะไรเอ่ย ได้เลขห้าสิบสามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผู้โชคดีของเราคือใครนะฮะ คุณคนนี้นะครับ พงศธร วินัยสมบัตินะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนแล้วกันว่า เขาโพสต์ครั้งเดียวหรือเปล่า เราก็จะทำการ Copy นะครับ แล้วเราจะทำการ Find the document อ่ะ นี่นะครับก็คือ มันหาเจอแค่ชื่อเขาชื่อเดียวนะครับ หนึ่ง of หนึ่ง ก็คือเขาไม่ได้โพสต์ซ้ำสองนะ เพราะฉะนั้นถือว่าคุณพงศธรวินัยสมบัติ ผมคิดว่าผมไม่น่าจะอ่านชื่อผิดนะ อันนี้เป็นชื่อที่ไม่อ่านยากนะครับผม ก็เป็นผู้โชคดีที่ได้รับเซต Shadow Demon ไปนะฮะ ทีนี้ผมอัดคลิปนี้ภายในวันที่ ยี่สิบ ก็จะโพสต์ภายในวันนี้แหละฮะ วันอาทิตย์ ให้เวลาถึงวันอาทิตย์หน้าแล้วกัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก่อนเที่ยงคืน ถ้าคุณพงศธรไม่ เข้ามาโพสต์แสดงตัวนะครับ ว่าเป็นคุณเองที่ได้รางวัลนะนะ ผมก็จะ ถือว่า ภายภายในภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนก่อนเที่ยงคืน ถ้าสมมุติว่าหลังจากนั้นถือว่าคุณพงศธรสละสิทธิ์นะฮะ แล้วก็ ถามว่าคุณพงศธรต้องโพสต์ในไหนนะครับ ก็คือพอผมอัปโหลดคลิปนี้เสร็จอะผมจะโพสต์ ลงในเพจ Facebook ของผมถูกไหมนะครับผม โพสต์นั่นแหละเป็นโพสต์ที่คุณพงศธรต้องมาโพสต์ยืนยันตัวว่าเอ้ยเป็นคุณนะ แล้วคุณต้องโพสต์อะไรลงไปด้วยลงไปบ้าง สิ่งที่คุณต้องโพสต์นะครับ มีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ ก็คือ ไอ ดี Steam นะครับผม แล้วก็ให้คุณแอดมาที่ ไอ ดี หลักของผมก็คือ อ่า ไอ killer underscore rich อันนั้นอะนะครับ เป็น ไอ ดี หลัก ให้คุณแอดมา ผมจะได้รู้ว่าผมต้องรับแอด ไอ ดี Steam อันไหนนะครับ เพราะว่าปกติ ไอ ดี หลักผมไม่ได้รับแอดอย่างที่บอกนะครับ ก็คืออันนี้เป็นในกรณีที่ผมเอาไว้แจกของอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ พอรับแอดเสร็จแจกของเสร็จก็อาจจะต้องขออนุญาตลบชื่อทิ้งนะครับ ตามปกติ เพราะว่าไม่งั้นอย่างที่ผมบอกไปแล้วหลายๆรอบนะครับ ว่าผมจะงงนั่นเองนะฮะ ก็ต้องขอยินดีกับคุณพงศธรด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะ แล้วก็ ตะกี้เหมือนมีเรื่องอะไรจะพูดสักเรื่องหนึ่งแต่ว่าผมลืมนะ เอาเป็นว่าช่างมันฮะ ในเมื่อเราลืมแล้ว มันก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับ ก็ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยก็จะเป็นคิวของ Bat Rider และ แล้วก็มีไอเทมมาแจกด้วยนะฮะ เออ แล้วก็ อ่ะ เรื่องที่จะพูดก็คือ ไม่ใช่แค่สปอนเซอร์ของผมเท่านั้นนะครับ ที่ให้ของเข้ามานะครับ ก็มี แฟนๆ ในเพจเราเนี่ยแหละ ที่ให้ของมาด้วยนะครับ ก็คือ ในตอนแรกเนี่ยผมเกรงใจนะ เพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันนะครับ เขาก็เหมือนว่า message มาบอกว่าเอ้ยพี่ผมมีของที่ผมแบบมีแล้วมันซ้ำอะไรเงี้ยนะ เขาไม่ได้ใช้เขาก็เลยจะเอามาให้นะครับผม ผมก็รู้สึกเกรงใจจริงๆอยากจะรับไว้แค่น้ำใจนะฮะ แต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าเอ้ยเขาอยากจะให้จริงๆ ผมก็เลยรับไว้ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะได้เอาของมาแจกกันนั่นแหละฮะ คือของที่ผมได้รับมาจากคนอื่นเนี่ย ผมจะไม่เก็บไว้ใช้เองนะ ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นการแบ่งปันนะครับผม แล้วผม ก็มีของใส่เยอะแล้วนะครับ คือคือส่วนใหญ่เนี่ย ตัวไหนที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมก็จะมีของเซตที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยแหละนะฮะ ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวเอามาแบ่งๆกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเซตลิกินะครับ แล้วก็มีไอเทมระดับ Immortal เลยนะฮะ จากกล่องแรกสุดของปีนี้ที่มีคาถาของไลออนที่เสกเป็นปลาได้ใช่ไหม แล้วก็มีหมวกของ X นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับคนที่ ให้ของกันเข้ามานะครับ แล้วก็ ไม่ใช่แค่สปอนเซอร์ของผมอย่างเดียวนะครับ ทุกคนเลยที่บริจาคเงินเข้ามานะครับ จากช่องทางต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ผมจะรวบรวมเงินก้อนนั้นนะอย่างที่บอกแล้วแหละ เก็บไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามันพอเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมาอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ กล้อง ไมค์อะไรต่างๆนะฮะ ความเร็วเน็ต นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่ คอยติดตามผมเรื่อยมา ตอนนี้channel เราก็เริ่มโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะ คือ ไหนๆมันก็เป็น คลิปที่ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะฮะ แค่หาผู้ที่ได้รับรางวัลใช่ไหมผมจะมาพูดหน่อยแล้วกัน จริงๆผมไม่ได้คิดจะพูดอะไรในคลิปนี้ที่มัน มันก็ไม่เชิงมีสาระจริงๆผมก็คงพูดไปเรื่อยๆแบบไร้สาระนะครับ แต่ว่า พูดหน่อยแล้วกันว่า เอ่อ ผมรู้สึกว่า channel ของผมมันโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันโตแค่ตัวเลขนะครับ คือคือผมไม่ได้หยิ่งหรือไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ เพียงแต่ที่ผมพูดอย่างนี้ออกมา ผมอยากจะ อธิบายว่า มัน มันเป็นแค่ตัวเลขจริงๆที่ผมเห็นน่ะ คือทุกวันน่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำ channel ถึงตอนนี้ก็ยังเป็นนะครับ ทุกวันผมจะต้องมานั่งกดดูตลอดนะครับ ว่าเฮ้ยวันนี้ subscriber เพิ่มขึ้นกี่คนแล้วนะฮะ หรือว่าไม่ใช่แค่ทุกวัน บางวันเนี่ยนั่งกดทุกชั่วโมงครับ เล่นเล่นเกมอยู่ก็แบบ เฮ้ย มีคนมากดเพิ่มหรือเปล่า เล่นเล่นเกมอยู่ เฮ้ย มีคนมาดูวิดีโอเพิ่มหรือเปล่านะฮะ ซึ่ง มันเป็นความรู้สึกที่ มันก็รู้สึกดีนะ เวลาที่แบบเห็นคนเพิ่มกดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมบอกเลยครับว่า ผมไม่ได้รู้สึกว่ามีคนดูผมเพิ่มขึ้นจริงๆอ่ะ อย่างที่บอกคือที่ผมเห็นมันเป็นแค่ตัวเลข มันเหมือนตัวเลขที่อยู่หน้าจอคอมผมอ่ะ มุมนึง แล้วมันก็ค่อยๆรันขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เป็นความรู้สึกที่แปลกเหมือนกันนะครับ คืออย่างที่บอกผมไม่ได้รู้สึกหยิ่งว่าแบบเฮ้ยช่างมันมันโตก็เรื่องของมันนะครับ ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะ แต่มันเป็นความรู้สึกแปลกๆ เป็นความรู้สึกที่จะว่าดีก็ไม่ดี แต่ว่าไม่ดี ก็ไม่ได้ <laughs> งงๆ ก็ เอาเป็นว่าผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่า ผมรู้สึกว่าผมอยากเจอ คนที่เข้ามากด subscribe ผมจริงๆจังๆ อันนี้คือความรู้สึกของผมนะ ที่ผมพูดเกริ่นมานี่ไม่ได้อยากจะแบบจัดอีเวนต์ให้แบบคนมาเจอกันอะไรนะ แต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเจอ จะได้ จะได้มีความรู้สึกจริงๆว่า เอ้ย เราเริ่มมีคนรู้จักแล้วนะ ก็ มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าผมอยากดังหรือเปล่า อันนั้นก็ ผมก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าถามผมตอนนี้ว่า เฮ้ย บ่วงถามจริงเหรอว่าแบบมึงอยากดังเปล่า ถาม ถ้าถามผมตรงๆตอนนี้นะ ผมบอกตรงๆเลยว่าผมอยากดังนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าผมดังเนี่ย มันก็จะ สร้างรายได้ให้ผมเพิ่มขึ้น ตรงนี้ครับ คือตอนนี้คือผมรู้สึกว่าคำถามเนี้ยไปถามใครอ่ะ เขาก็คงตอบว่าอยากดังแหละ ต่อให้เขาบอกว่าไม่อยากดังอ่ะ แต่ว่าในใจลึกๆเขาก็คงบอกว่าอยาก เพราะว่าผมคิดว่าความดังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ดัง เอาเอาดังแบบในด้านที่ดีนะ ไม่ใช่ดังแบบว่าคนอื่นด่ากันทั่วประเทศอะไรเงี้ยนะ ดังแบบในด้านที่ดีอ่ะ ผมว่ามันก็จะทำเงินให้เราได้นะครับ ซึ่ง ตอนเนี้ยมันเป็นปัญหากับผมมากๆนะ ก็คือ ผมการที่ผมไม่สามารถเรียกได้ว่า ทำเงินได้จากตรงนี้มากพอนะครับ คืออย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วหลายๆรอบนะครับว่า ผมไม่ได้อยากจะได้เงินมากมายอะไรนะครับ แต่ว่า ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเงินเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมนะครับ ผมก็เลยคิดว่า คือผมมีใจรักจะทำตรงนี้จริงๆนะ แต่ในเมื่อ ถ้าไอสิ่งที่เรารักมันทำแล้วเราไม่ได้เงิน มันไม่ใช่อะไรมากครับ ก็คือมันจะทำให้คนรอบๆข้างผมเดือดร้อนนั่นเอง พ่อแม่ผมนะครับ ก็ยังต้องแบบหาเงินมาดูแลผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งๆที่ผมโตแล้วเรียนจบแล้วควรจะมีงานมีการทำหาเลี้ยงตัวเองได้แล้วนะครับ แต่ว่า มันก็อย่างที่ผมบอกมันก็กลายเป็นคอนฟ lict ที่ว่าผมเชื่อมั่นนะว่าสักวันเนี่ยไอจุดที่ผมทำอยู่เนี้ยมันจะประสบความสำเร็จ ผมเชื่อมั่นจริงๆว่าสักวันมันจะประสบความสำเร็จและมันจะสามารถสร้าง เอ่อรายได้ให้ผมได้รายได้ที่ มากพอที่จะมีชีวิตอยู่นะครับโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับไม่ได้มากมายมหาศาลนะครับคือผมต้องการแค่รายได้ที่สามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมปกติได้ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรนะฮะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยมันจะมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยสินะครับ ถ้ามันมาถึงช้าเกินไปเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ผมคือผมคุยกับพ่อแม่ผมไว้ว่า ขอถึงสิ้นปีนี้ถ้าสมมุติว่าถึงสิ้นปีนี้นะไอสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยไม่มันไม่สามารถสร้างรายได้ให้ผมได้นะครับ มากพอที่ผม คิดว่าผมจะอยู่ได้ด้วยเงินก้อนเนี้ย ผมก็จะ ผมก็จะทำให้มันน้อยผมก็จะทำน้อยลงแล้วผมก็จะไปหางานอื่นเพราะว่ามันเป็นความต้องการของพ่อผมจริงๆที่ว่าพ่อผมเนี่ยเขาอยากให้ผมไปหางานเนี่ยที่มันมั่นคงสามารถเลี้ยงดูผมได้จริงๆนะครับเลี้ยงดูตัวเองได้จริงๆเขาก็เหมือนว่าเขาก็เป็นห่วงเรานะฮะ แล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาก็แก่โตลงเรื่อยๆเขาไม่สามารถทำงานมาหาเงิน เลี้ยงเรานะครับได้ตลอดซึ่งผมก็เข้าใจในจุดนี้แต่ว่า ผมเจองานที่ผมรักแล้วอะเนี่ยคือผมผมคิดว่าเนี่ยแหละคืองานที่ผมรักคืองานที่ผมอยากจะอยู่กับมันไปตลอดนะฮะ ทำเกี่ยวกับเกมนะครับทำคลิปบ้างนะครับพากย์บ้างตอนนี้ผมก็ มันอ่า ที ไอ สี่ ใกล้จะจบแล้วใช่ไหมฮะผมคิดว่า ในที่สุดผมอยากจะลองทำคลิปพากย์การแข่งขันบ้างนะครับแต่ว่าก็ คือ ยังไงดีอ่ะผมยังไม่เคยลองนะแล้วก็ผมก็เลยรู้สึกกลัวว่า ผมจะสามารถทำออกมาได้ดีหรือเปล่าแต่ว่าในความรู้สึกกลัวมันก็เป็นความรู้สึกท้าทายนะว่ามันต้องทำออกมาให้ดีให้ได้ดิวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า ยังไม่รู้ว่าจะได้ทำเมื่อไหร่นะแต่มันเป็นความตั้งใจของผมแหละว่าผมจะทำออกมานะครับอะไรที่มันเกี่ยวกับเกมก็ตามนะผมรู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตผมแม่งแบบมาถึงขั้นนี้แล้วมันก็ต้องไปให้สุดนะนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับ แต่อย่างที่บอกแหละนะครับในเมื่อบางที เอ่อพูดอะไรมามากมายเนี่ยทั้งที่จริงๆคลิปนี้นี่มัน ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะมาดราม่าตรงนี้ จะเรียกว่าดราม่าก็ไม่ได้ผมว่าผมก็คงบ่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยคนเดียว นะครับใส่กล้องใส่ไมค์ มีเรื่องอะไรจะพูดอีกไหมนอกจากเรื่องการทำให้มันประสบความสำเร็จ อืม ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ ก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะใครที่มีอะไร อ้าว ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง รำคาญเริ่มเริ่มรำคาญหรือยังหรือว่าบางคนปิดไปนานแล้วบอกกูไม่ได้ฟังมึงตั้งนานแล้วกูรู้แค่ว่าใครเป็นผู้โชคดีกูก็ปิดนะครับผมก็ว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ผมพูดไปอีกนานแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย จะพูดหรือไม่พูดก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นพูดไปก่อนแล้วกัน อีกเรื่องหนึ่งคือ คิว แอนด์ เอ นะครับผมเห็นมาบ่อยมากเลยคนที่ทำ channel YouTube อะนะของของฝรั่งนะฮะ พอเขาได้ถึงจุดหนึ่งเขาก็จะเริ่มมี คิว แอนด์ เอ แล้ว ผมก็อยากจะทำ คิว แอนด์ เอ กับเขาบ้างนะ ทีนี้ มันไม่มีคนถามเข้ามาดิเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่ามันก็คงต้องเป็นตัวผมเองก่อน ที่ ป่าวประกาศออกไปทั่วว่าเฮ้ยเราจะทำ คิว แอนด์ เอ แล้วนะให้พวกนายเนี่ยถามเราแล้วเราก็จะ ทำคำตอบออกมานะครับก็ มันก็อย่างที่ผมพูดแหละมันต้องเป็นผมที่พูดออกไปก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผมก็จะมาพูดถึงตอนนี้แหละนะครับว่าผมจะทำ คิว แอนด์ เอ แล้วกันเพียงแต่ว่า คิว แอนด์ เอ อาจจะเป็นทุกอาทิตย์หรือทุกสองอาทิตย์นะฮะ ก็ ให้ทุกคนโพสต์คำถามเข้ามาใน คลิปวิดีโอของผมหรือว่าในเพจ Facebook เลยครับ หรือจะ Twitter ก็ได้ Twitter นี่ตอนแรกผมไม่ค่อยเล่นนะแต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มเช็คบ่อยแล้วนะครับ ทางไหนก็ได้ที่ผมมีให้ติดต่อนะฮะอย่างที่บอกคอมเมนต์ลงไปในคลิปนะครับโพสต์ลงมาในเพจ Facebook คอมเมนต์ลงมาในโพสต์เพจ Facebook Twitter นะฮะ สี่ทางนี้นะครับผม ถ้าผมได้รับ คำถามของคุณเนี่ย ผมก็จะเอามา เป็น คิว แอนด์ เอ นะ แล้วก็ คือจริงๆ คิว แอนด์ เอ มันก็ไม่มีอะไรเลยนะ มันก็เป็นคลิปถามตอบถามตอบไปเฉยแหละ อาจจะถามอะไรมาก็ได้ คิดว่าเป็นเหมือนไอ้โปรไอ้แอป Ask Me ใช่ไหม ที่มันฮิตอยู่พักหนึ่งไม่รู้ตอนนี้ยังฮิตอยู่หรือเปล่านะ น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละฮะ ก็ มีเรื่องอะไรจะพูดอีกไหมนะ อืม จบสักทีฮะ โอเค จบแล้ว นะครับ จบจริงๆ อืมจบ